สวัสดีครับ ผมนายโซจิแห่งสมาคมคนชอบซูเปอร์เซนไตนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม Power Rangers Samurai นั่นเอง โอ้โห ถ้าพูดถึงซามูไรนะครับ ในทีมเซนไตก็จะนึกถึงชินเคนเจอร์กันใช่ไหมครับ นี่ วันนี้ผมก็เลยเจอเกมที่น่าสนุกสนุก ผมชื่นชอบจิอากิเป็นพิเศษนะครับ ผมก็เลยขอเลือกเป็นสีเขียวดีกว่า แล้วก็เราก็จะขอเลือกด่านแรกเลย เพราะมันน่าจะง่าย <laughs> ตัดกะอะไรวะ <coughs> ไม่ได้ทำคลิปซะนานนะครับ เสียงผมนี่ก็ค่อนข้างที่จะแย่นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าฟังแล้วรู้สึกง่วงนอน <laughs> ผมก็ไม่ว่าครับ เพราะผมรู้ว่ามันน่าง่วงจริงๆครับ <laughs> โหลดช้านิดนึง นี่ขนาดบ้านแอดเน็ตไม่ดีนะครับ โหลดช้ามาก เป็นเกมเว็บนะครับ ไม่ใช่เกมที่ลง PC แท้นะครับ อันนี้แอดเสียงเปลี่ยนด้วยนะครับ เป็นร้อนไหน มาเป็นอะไรวันนี้เนาะเรามาเริ่มกันดีกว่า แหลกครับ บอกคำเดียว แหลกครับ มาแล้ว โอ้ อายากาชิ ซามูไรเรนเจอร์ ทำไมเจ้ามาถึงที่นี่ ก็มากำจัดแกไงเราไม่น่าถาม ทากิรุสั่งการมาแล้ว กดลูกศรเพื่อวิ่งนะครับ ลูกศรซ้ายขวา ส่วน Attack แล้ว Attack กดอะไรวะ อ๋อ W ไม่ใช่ Space Bar โอเค เข้าใจ อันนี้เราเข้าใจดี ไป ลุย แล้วกระโดด อ๋อ กระโดดกดลูกศรขึ้นนะครับ เอ้ย อย่าธนู ธนู อย่ามาเป็นพี่ริวแถวนี้ วิ่งเร็ว กดย้ำๆ2ทีนะครับ วิ่งเร็ว โอ้ย ศัตรูมาเยอะแล้ว โอ้ย เดี๋ยว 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 แป๊บนึง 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 อย่ามายุ่ง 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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นๆ โอ้ มีท่าพิเศษขึ้นมาแล้ว ถ้ากดค้าง จะเกิดอะไรขึ้นเหรอ อ๋อท่าใหม่ ช่างมันครับ เราแค่นี้เอา หอกแหลมทิ่มทุกวันนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใจเย็น ใจเย็น เน็ตไม่ดี เน็ตไม่ดี ใจเย็น โอ้ มาแล้ว ต้องเป็นท่าที่พิเศษโคตรแน่นอน ว่าแต่กดอะไรวะ กด ตัว Z โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกระทืบอย่าเพิ่งกระทืบเดี๋ยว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  ขอโทษครับ <coughs> เอาใหม่เอาใหม่ไม่ยอมไม่ยอม จังหวะนี้ขอบอกเลยว่าไม่ยอม เน็ตไม่ดี ขอโทษครับ เฮ้ยติดอ๋อ นี่ อายากาชิ ไม่ใช่สิเมื่อกี้มันไม่ใช่อายากาชิด้วย เมื่อกี้มันคือนานาชิ เรียกผิด อ้าวกระโดดไม่ถึง กระโดดสิอ๋อผิดทาง โอ้เฟล มันต้องอย่างนี้นี่ ฮึบ อ่ะผิดทางอีก โอ้ ทางซับซ้อนแท้ เฮ้ยอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวไป ไป อย่ามายุ่งกับผม ผมจะไปหาอายากาชิไอพวกนานาชิหลบไปนี่ หลบไปไอชิวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้มีกันกดลงนะครับกันกดลง ไป ไป นี่ขนาดใช้ตัวโกงแล้วเนี่ยของนี้น่าจะโกงสุดละ หรือว่าธนูโกงกว่าวะโอ๊ยโอ๊ยเจ็บอย่าต่อยหลัง บอกว่าอย่าต่อยหลัง ไม่ฟังไม่ฟังไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหล่น ไอ้ดาดาชิเวนกว่าจะขึ้นไม่ได้ ห่วย รู้ไหมมันลำบากแค่ไหนเฮ้ย ไปไหนแล้ววะไปไหนละ ไม่ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  มานี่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 ไป มีสิ่งกีดขวางเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวธนูธนูอย่าธนูอย่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใช่อ๋อ กดแซดจะเรียกพลังของ คูมะโอริงามิได้อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ โอเค ต้องรอให้หลอดสีแดงเต็มก่อนโอเค โอ้เรียนรู้ท่าใหม่เรียนรู้ท่าใหม่ไปชิวชิวชิวไม่ถึงไม่ถึงเดี๋ยวมาหน่อยก็ไม่ได้โอ้ โอ้ยอุ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งตอดเดี๋ยวบอกว่าอย่าเพิ่งตอด อันนี้ นี่ โอ้ยดีใจไอ้ลูกตุ้มบ้า โอ้ยเริ่มสักไกลเลย มาตกโอ้โหตก ไป มันตกนะจ๊ะ ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ ไม่ย่อท้อไม่ย่อท้อขึ้นใหม่ ขึ้นเร็วขึ้น ขึ้นเร็วขึ้นขึ้นสิขึ้น ทางมันอยู่ทางเนี้ยจำได้อยู่ ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว มามาดิมา เฮ้ย ไม่ได้กินไม่ได้กิน ขอโทษ ขอ ตรงนี้มันจะมีอีกอันใช่ไหม นี่ไง นี่ไปไป มาสิเดินเข้ามาเดินเข้ามาเนี่ยโกงแล้วเนี่ย โกงแล้วโกงแล้วเนี่ยโกงแล้วโอ้ level up แล้ว level up แล้ว กด spacebar ครับอย่างเดียวถ้ากด spacebar รัวก็จะเป็น หมุนๆนะครับ ไปแล้ว เอ้ยยังจะอุตส่าห์โดน อุ้ยทางนี้ใช่ไหม ทางนี้ใช่ไหมใช่ไหม ใครก็ได้ช่วยบอกทีใช่ไหม ทำไมทางมันซับซ้อนอย่างนี้วะเนี่ย ทางนี้ลง ไอ้นานาชิ ท่านอยู่หนใดโอ้ขึ้นขึ้น อุ้ย เกลียดไอ้ลูกตุ้มนี่จัง ไป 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 ไปสิไป ไป โอ้ยยังเจอนานาชิฝูงใหญ่เจอฝูงใหญ่เจอฝูงใหญ่ไป ไป จิ้มจิ้มจิ้มไม่รู้จักแล้วจิ้มจิ้ม ไม่แพ้แน่นอนจิ้มอย่างนี้ จิ้มจิ้ม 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 ตายแล้ว นานาชิไม่ใช่นานาชิอายาชิอายากาชิอยู่หนใส อยู่ไหน โอ้ยมาแล้ว ฉันเจอตัวแกแล้ว มาถึงคุมะโอริงามิจัดเลย นั่นแหละ โดนปะวะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 นะจ๊ะ เจ็บ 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 บอกว่าเจ็บ มันเจ็บสวงใน โอ้ย game over เลย เป็นไงบ้างครับสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบและถูกใจสามารถคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ